สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ งานซ่อมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็มาแกะกล่องงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ส่งมาจาก ทางภาคใต้นะฮะจังหวัดสงขลา ก็เดี๋ยวเราลองแกะกันดูนะครับ ก็โอเคครับ ภายนอกไม่เสียหายนะฮะไม่ไม่เกิดความเสียหายจากการขนส่งนะครับ ทีนี้อาการเสียก็คือ ลูกค้าแจ้งว่า ฟิวส์ขาดนะฮะฟิวส์ทางด้าน เอ ซี ขาด ลองเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่ เสียบไฟก็ขาดอีกนะครับแสดงว่า มอสเฟตทางด้าน เอ ซี ช็อตนะฮะเดี๋ยวลองแกะดู มี คราบดำๆเป็นรอย รอยเขม่ารอยช็อตนะฮะ ตรงบริเวณนี้นะครับ ลองเอามิเตอร์วัดดู นะฮะว่ามอสเฟต มอสเฟตตัวไหนช็อตบ้างนะครับ มอสเฟตตัว ตัวนี้ช็อตนะฮะ ส่วนอีกสามตัววัดแล้วไม่ช็อตนะครับฟิวขาด อ่าเดี๋ยวผมจะแกะบอร์ดออกมานะครับ นี่นะครับ MOSFET ตัวนี้ช็อตนะฮะ กับฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนรอยดำๆตรงเนี้ยมัน มันช็อตมาจากตรงไหนผมก็ไม่มั่นใจนะ มันมีรอยอยู่ตรงนี้ครับ อันดับแรกเดี๋ยวลองถอด MOSFET ตัวนี้ ลองเปลี่ยนดูก่อนลองลองลอง เปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ก่อนกับ เดี๋ยวลองเช็คดูว่า มันจะเสียหายแค่ MOSFET ตัวเดียวหรือว่าเสียหายในส่วนอื่นด้วยนะ นะครับตอนนี้ถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเช็ค พวก ไดโอด นะครับว่า มันช็อตด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้า MOSFET ช็อตเนี่ย พวกไดโอด ในกลุ่มนี้นะครับตรงบริเวณ MOSFET เนี่ยเราต้องเช็คทุกตัวนะฮะว่ามันตัวไหนมันช็อต มีตัวไหนช็อตหรือเปล่านะครับ ไดโอดไม่ช็อตนะฮะ ก็ตัว MOSFET ช็อตอย่างเดียวนะครับช็อตหนึ่งตัว นะครับเดี๋ยวผมจะเอา MOSFET มาลองใส่ดูนะครับ ใส่แล้วลองวัดคลื่นดูว่า คลื่นสัญญาณพัน ความถี่ ห้าสิบเฮิรตซ์ทางด้าน เอ ซี ปกติหรือเปล่านะครับ นะครับก็เดี๋ยวจะใส่มอสเฟตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาลองเช็คสัญญาณกันดูนะ ตรงฟิวส์นะครับฟิวส์ที่เราถอดออกเนี่ย นะฮะ ก็ในขั้นตอนการซ่อมและทดสอบเนี่ยผมจะใช้หลอดไฟนะครับอนุกรมใส่ไปตรงฟิวส์ก่อน นะ นะครับก็ เดี๋ยวจะเสียบไฟเข้าดูนะฮะ หรือว่า ถ้ามัน มีความผิดปกติหรือยังมีการช็อตอยู่เนี่ยหลอดไฟ หลอดเนี้ยนะฮะจะต้องติดสว่างถ้าหลอดไฟไม่ติด นะครับ ถ้าหลอดไฟดวงนี้ไม่ติดนะฮะมันจะต้องมีสถานะไฟสีน้ำเงิน ตรงนี้ติดกับไฟสีเขียวบนบอร์ดติดนะครับก็คือ สถานะปกตินะฮะเดี๋ยวลองดูผมจะเสียบปลั๊กเข้าไป นะครับอ่า ตอนนี้เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะฮะหลอดไฟไม่ติดนะครับเห็นไหมฮะ หลอดไฟดวงนี้ไม่ติด แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับไฟสีเขียวบนบอร์ดติดนะฮะเห็นไหมฮะสีเขียวๆนะครับไฟกริดสีน้ำเงินติดนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองวัดคลื่นกันดูนะเดี๋ยวเอาสโคปมาจับดูคลื่นดูว่าไอสัญญาณ ความถี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ที่ตัว มอสเฟต ทั้งสี่ตัวเนี่ย ออกครบหรือเปล่านะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ก็มีสัญญาณพันความถี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ออกมานะฮะ นะครับเดี๋ยวผมปรับ scope ใหม่ก่อนอันนี้ scope มันปรับอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ นี่นะครับ เดี๋ยววัดตัวต่อไปนะฮะตัวถัดไป โอเคนะครับ ก็วัดให้ครบทั้งสี่ตัวนะฮะ ก็โอเคครับ มีสัญญาณ หนึ่งพันห้าสิบ เฮิรตซ์ออกมาที่ มอสเฟต ทั้งสี่ตัว ก็คือตอนนี้วงจรใน ภาค เอ ซี เนี่ยปกติแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใส่ฟิวส์ แล้วทดลองรันดูนะครับ อันนี้เป็นฟิวส์ขนาด สิบ แอมป์เท่าเดิมนะครับ ก็เป็นฟิวส์เหมือนของเดิม เดี๋ยวจะใส่เข้าไป อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟ ดี ซี และ เอ ซี เข้าไปแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะ on สวิตช์ทดสอบดูนะครับ <coughs> ว่าตัว grid จะ run ได้หรือเปล่านะฮะ หรือว่าจะมีการ error อะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสังเกต ไฟสีเขียวนะฮะ อ่ะนะครับ run แล้วนะฮะ นะครับ ดูที่แคมมิเตอร์นะฮะ มีการ ดึงกระแสทาง ดี ซี นะครับ อ่า นะครับ ก็มันจะดึงอยู่ประมาณสักสองแอมป์นะฮะ เพราะว่าผม limit ตัว buck converter ไว้ที่ สอง แอมป์นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณไม่เกิน สอง แอมป์นะฮะ เอ่อ ขออภัยฮะ ตัวนี้เป็น boost converter นะครับ อ่า อยู่ประมาณนี้นะฮะ สอง แอมป์ นะครับ ไฟเขียว run แล้วนะฮะ อ่ะนะครับ ก็โอเค อ่า กริดไทตัวนี้ MOSFET เสียตัวเดียวนะครับ ส่วนคราบรอยดำๆที่มันช็อต บริเวณนี้อาจจะเกิดจากฟิวฟิวฟิวระเบิดนะฮะ เพราะว่า ตัวฟิวของ ของเดิมลูกค้าแจ้งว่าฟิวฟิวขาดนะฮะ เลยระเบิดเป็นคราบดำๆอยู่ นะครับ ในส่วนอื่นก็ ไม่มีเสียหายอะไรนะฮะ เสียหายแค่ MOSFET ตัวเดียว ตอนนี้เปลี่ยน MOSFET ก็สามารถ run ได้ปกติแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะประกอบ แล้วก็ทดสอบ run ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้ก็เย็นแล้ว ไม่มีแดดให้ทดสอบแล้วนะฮะ กริดไทตัวนี้นะครับ อาการเสียก็อย่างที่แจ้งไปนะฮะ ก็คือฟิวขาด นะครับ MOSFET ช็อตหนึ่งตัว นะฮะ เพื่อนสมาชิก ท่านใดที่ กริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์เสียอาการฟิวขาดก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะ MOSFET จะช็อต นะครับ MOSFET ช็อตตัวไหนช็อตก็ ก็ถอดออกเปลี่ยนเป็นเบอร์เดิมนะครับ ถ้าหาเบอร์เดิมไม่ได้ จะต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่ก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดสี่ตัว นะครับ อ่ะโอเคสำหรับตัวนี้ คงจะต้องปิด การซ่อมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านใดเข้ามาดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ นะก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ จะมีคลิปมาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะทั้งคลิปงานซ่อมพวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะฮะคลิปรีวิว คลิปทดสอบเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะฮะท่านใดชอบเกี่ยวกับงาน DIY ก็กดติดตามกันไว้นะฮะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ อย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ